ไปล้างถ้วยล้างจานเสร็จแล้วพี่น้องเออเปิดน้ำพิษพุ่นน่ะมือแดงจึงครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะพุ่นน่ะสะอาดสะอ้านทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยห้องนอนก็สินอนหมองหันแล้วนะคะของพ่อใหญ่ก็ยังหมองนี้นะคะ Hey.
These people come back now.
อืม
I see bil.
I have see too.
Uh, you go fishing?
ไปที่ล่ะ Varsågod, men inte jag.
No.
Go.
You can go too.
กวนตีนกวนตีนไปเพิ่นว่าไปตกปลาอากาศดีโอเซินไปโลดบ่ไปแล้วไปที่ละผู้เดียวว่าซั่นเซินเจ้าโลดซั่นเจ้าก็ต้องไปนำบ่แล้วบ่โดนซ่อนแล้วกินเมาๆแล้วก็สินอนเงือบซั่นตัว
What?
Nej, prata om vad dricka mycket lite full kan sova bra.
Mm.
Skål!
Mm-hmm.
Skål, skål แปลว่าชนแก้วยกแก้วนะจ๊ะหรือว่าต่ำจอก
Oh.
เออ
Mm.
ไอ้มื้อแลงนี่นอนแซ่บนอนนัวเดี๋ยวสิหาว่าไม่น้อยต่อแหลเบิ่งเด้อนี่สองทุ่มนะ Åtta klocka
Åtta.
อืมฮะสองทุ่มแดดยังเปียงเปียงนะคะขอบอกว่าสองทุ่มนี่ค่ะสองทุ่มสิบนาทีนะคะแดดเปียงเปียงขึ้นเอาโลดนะคะมอนเมาเล่นในเบิ่งอีกเทื่อนึงอ่ะแดดนะคะเห็นนะคะแดดนะคะแดดค่ะแดดค่ะสู้เล่นสู้เล่นดู
Mm.
อ๋อเฮ็ดอิหยังบ่ได้แล้วค่ะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมัน low แล้วนะคะเพราะว่ามื้อนี้เขาส่ง เอส เอ็ม เอส มาว่าคุณต้องซื้อเพิ่มหกสิบเก้าโคตรมันบ่ซื้อหัวมันแล้วถ้ากลับไปบ้านค่อยแชทค่อยอัพบ่อัพบ่หยังแล้วค่ะตอนนี้เมานะคะเข้าไปในกลุ่มเอาเอาล่าโลกไปซื้อหน้าจอข่อยช่างกล้านะเน็ตบ่มีและช่างกล้า เมาแล้วนะคะเดี๋ยวสักพักก็นอนนะคะมื้อนี้ในคืนที่สองมีคลิปบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตความเป็นอยู่ของแม่น้อยแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวสมัยเป็นเด็กน้อยของแม่น้อยหลายแฮงนะคะ ชีวิตนี้แสนเศร้าเนาะบอกนะ
Oh.
แน่ยาสโกใหญ่แมทค่ะแม่นะชีวิตแม่น้อยก็ผ่านมาอย่างมากมายนะคะถึงบอกว่าต่อไปนี้ไม่สนใจใครนะคะประกาศปลดแอกตัวเองบน เฟซบุ๊ก มาแล้วนะคะใครคิดว่าแม่น้อยบ่ดีก็บ่ต้องคบเพราะก็ฮู้ตัวว่าขอเว้าภาษาบ้านๆภาษาแบบจริงจังจริงใจนะกูน่ะบ่มีดีดอกกูก็ทั้งดีทั้งชั่วแต่กูก็ยอมรับตัวว่ากูก็เฮ็ดหยังแต่ผู้ลางคนเนี่ยบ่เคยยอมรับตัวเองขี้คนอื่นเห็นหมดยกเว้นขี้เจ้าของนั่นก็คือนิสัยและสันดานนะคะแต่ว่านิสัยสันดานของแม่น้อยนี่ฮู้ว่าเจ้าของไปขี้ไว้กองใดอยู่นะคะฮู้ว่าเฮ็ดเลวเฮ็ดชั่วอยู่นะคะและยอมรับในผลที่จะตามมานะคะเพราะข่อยก็คือผู้หญิงคนหนึ่งข่อยก็อยากดีอยากได้ข่อยก็มีความอยากอยากกินอยากอยู่อยากได้อยากมีอยากแซ่บอยากเซ็กอยากสารพัดล่ะค่ะอยากนะคะคนเฮามีความอยากหมดล่ะมันขึ้นอยู่ที่ว่าเจ้าสิสนองความอยากของเจ้าแบบใดแล้วเมื่อเจ้าอิ่มแล้วเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดนะคะงึดเน็ตเฮ็ดหยังก็บ่ได้โพสต์อิหยังไปก็แปดสิบแปดเทื่อก็บ่ได้อ่านชาวบ้านเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้โอ้เป็นตาอีโตนชาติสกรนสโกนสโกนสลูดสโกนสลูดสโกนสลูดส้นแก้วเมดแก้วเมดแก้วสโกนสลูดสโกนชนแก้ว
Skål.
สโกน
Skål.
สโกนเลย
Ja, skål.
สโกน
Inte skål.
ส้นแก้วสรูดเมิดสโกนสลูดสโกนสลูดส้นแก้วเมิดแก้วเมิดแก้วเมิดแล้วนะคะโอ้ยอยาก
Don't me.
อินเทอร์เน็ตมันบ่เป็นตาหากซะเหลือเกิน
Ett, pa, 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 back, pa, tjom.
เออพ่อ ใหญ่ก็เสนอเสนอ
<laughs>
สนอง เดี๋ยวสิออกไปนั่งกินเบียร์ได้นี่ข้างนอกนะคะกับพ่อใหญ่กินลมชมวิวข้างนอกกันดีกว่าทำอะไรให้มันมีสาระเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยรักจากใจออกมาจากความจริงใจจากแม่น้อยจริงๆ ดูจากสายตาและการกระทำนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ